อย่าเพิ่งไปทำร้ายตัวเองนะครับชีวิตมันมีทางออกไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นะอย่าไปกลัวติดคุกติดตารางนะถึงเวลาก็ติดคุกก็ติดคุก นะถึงเวลาอยู่นอกคุกก็นอกคุกแค่นั้นนะชีวิตอย่าไปอะไรมาก นะครับนะอย่าไปอะไรมากนะครับอย่าไปซีเรียส นะครับ ชิงปืนเถื่อนจากคู่อริ พกไว้วันถูกแก้แค้นนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องของการปืนถงปืนเถื่อนหาง่ายกันแล้วกัน ครูปรีชาประกาศรับสมัครสมาชิก ชมรมครูปรีชา นะคุยหาความจริงเพื่อช่วยเหลือผู้มีความทุกข์และไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมใครสนใจก็เป็นไงเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกของชมรมครูปรีชา นะครับความจริงคือความจริง นะครับความจริงคือความจริง นะครับ นะครับ นะคุณดิวสร้อยที่นำ ไปขายฝากนะครับแนะนำว่าเป็นสร้อยของบุปการีอ๋อไม่ได้บอกว่าเป็นของคุณเมย์นะ ไม่ใช่สร้อย นะครับ บูการีของคนอื่นนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ อะไรกันบ้างวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับไม่มีอะไรนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไหมครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับ มีข่าวสารบ้านเมืองที่น่าสนใจเราก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ นี่อะไรครับมีเรื่องราวแล้วครับเขาบอกว่าครูเจี๊ยบสุนิสาประกาศใครหยิบของผิดที่คอนโดพระราม 9วอนนำมาคืนด่วนเผยเรียก Messenger ส่งสินค้าแบรนด์เนม4ชิ้นมูลค่า100,000พบบุคคลปริศนาหยิบของหายไปหากรู้ตัวให้รีบส่งคืนสน.ห้วยขวางเตือนร้านค้าระวังความผิดฐานรับของโจร นะครับเดี๋ยวนี้ก็คดีรับของโจรกำลังดังนะฮะ นะครับนะติดคุก5ปีนะครับรับของโจร นะครับรับของโจรนี่ติดคุก5ปีเพราะนั้นพี่น้องประชาชนต้องระวังจะรับซื้อรับอะไรต่างๆนะเดี๋ยวนี้โจรผู้ร้ายแม่งกระชุกชุนเหลือเกิน <coughs> มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะจ๊ะ มิจฉาชีพหลอกให้พาไปแลกเงินพบเป็นแบงค์ปลอมต้องชดใช้เกือบ 30,000 หนุ่มร้องสื่อถูกมิจฉาชีพออกอุบายให้พาไปแลกเงินดอลลาร์อ้างลืมนำบัตรประชาชนมาเลยเอาของตัวเองให้ใช้แทนสุดท้ายพบเป็นแบงค์ปลอมต้องควักเงินเกือบ 30,000 บาทชดใช้ธนาคาร มา ให้ตำรวจจับได้แต่ถูกปล่อยหนีหายนะครับเนี่ยวันๆเนี่ยมันโอ้โหอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปไว้ใจใครง่ายๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้วันๆนี้มันมีแต่เรื่องมิจฉาชีพนะเนี่ยบอกว่าอะไรนี่บัตรประชาชน ลืมบัตรประชาชน นะช่วยเป็นตัวแทนหน่อยนะครับสุดท้ายกลายเป็นแบงค์ปลอมก็ยุ่งนะครับ ติดคุกติดตารางนะครับ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ อะไรที่น่าสนใจนะ นะครับนี่อะไรครับมอบตัวแล้ว สาวยิงพี่สามีดับสารภาพแค้นไม่แบ่งเงินค่าขายที่ดินให้ นะครับนะครับยิงพี่สามีดับก็ยิงพี่ผัวดับนะฮะ ถ้า <coughs> นะขายที่ดินแล้วไม่แบ่งให้ นะ <coughs> ก็ยิงดับเลย <coughs> สาวกดดันหนักเข้ามอบตัวตำรวจหลังรัวยิงพี่สามี5 นัดดับคาที่ขณะกวาดฮวงซุย สารภาพแค้นขายที่ดินได้50 ล้านแต่ไม่แบ่งให้เลย นะครับจุกรูนะฮะไม่แบ่งก็ต้องตายว่างั้น นะครับพรรคประชาชนฝ่ายค้านพร้อมซักฟอก 100% แย้มมีไฮไลท์ทุกวันมั่นใจเสียงโหวตครบ นะครับนะเสียงโหวตครบนะ ครับนะเดี๋ยวค่อยดูนะรับรองรัฐบาลต้องหวั่นไหว นะครับนะแย้มมีไฮไลท์ทุกวัน นะครับนะฮะ นอกนั้นก็มีบริษัทรับจำนำสร้อยบูการีแจ้งความดิวอลิสลาข้อหาฉ้อโกงส่งคืนนาฬิกาหรูเมวาสนานี่ยังไม่ส่ง นะครับยังไม่ส่งนะฮะ นะครับและอะไรนะฮะ รวบชาวจีนลอบขนตัวรับสัญญาณดาวเทียมสตาร์ลิงค์38 ลังคาดส่งแก๊งคอลเมียนมาโอ้โหนะครับนี่ครับพวกจีนเทาครับ นะครับนะขนตัวรับสัญญาณดาวเทียมสตาร์ลิงค์38 ลังคาดส่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมียนมาโอ้โหเราตัดเน็ตตัดอะไรต่างๆมันเอาสตาร์ลิงค์ของอีลอนมัสก์เลยฮะ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้สายนะครับเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าพวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเงินมันเยอะ ทุนมันหนา พี่น้องครับนะอันนี้ก็มันพวกมิจฉาชีพน่ากลัวฮะ จับมือวางเพลิงลง นะครับที่ไหนครับเนี่ยโรงเรียนในสตูล6 จุดพบฉี่ม่วงเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว นะไอ้พวกนี้ก็พวกไอ้ติดยาทั้งนั้นนะ จิรายุยันนายกไม่กดดันโวผลงานระดับ Wonder Woman สุทินถามนายกขาดภาวะผู้นำตอนไหน นะครับเอาว่ากันไปนะครับ นะ ข้าทาสบริวารนายกก็ตอนนี้ก็ออกมาเล่นงานฝ่ายค้านกันใหญ่ครับ นะครับนะองครักษ์พิทักษ์อิง ภูมิใจไทยยืนยันเสียงไม่แตกพร้อมหนุนนายกเต็มที่ศึกซักฟอก นะครับนะเขาบอกว่าพร้อมหนุนนะเต็มที่ศึกซักฟอกนะครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ย จักรยานยนต์เฉียวคนข้ามทางม้าลายเจ็บก่อนเสียหลักขึ้นเกาะกลางบาดเจ็บ2นะครับขนาดทางม้าลายมันยังไม่ยอมหยุดเลย นะครับนะไม่รู้จะพูดอย่างไงนะครับวันนี้ผมอยู่บ้านแถวเลียบคลอง2เนี่ยซาฟารีเวิลด์เนี่ยรามอินทราเนี่ย ขับรถออกจากปากซอยแม่ก็เจอพวกขับรถย้อนสอนทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์ นะครับรถย้อนสอนหน้าตาเฉยอายุแม่ก็มากแล้ว แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นเป็นเช่นนั้น นะครับแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ นะขี่มอเตอร์ไซค์บนฟุตบาท คนเหล่านี้ไม่ได้เคารพกฎจราจรไม่เกรงใจกฎหมายไม่กลัวตายนะโดยเฉพาะพวกไรเดอร์อะไรต่างๆเนี่ยไม่กลัวเลยครับ ขับรถส่งของย้อนสอน ต้องการความรวดเร็วอย่างเดียวไม่สนใจความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและผู้ร่วมเดินถนนเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นแบบนั้น นะครับ ตัวแทนบริษัทรับจำนำแบรนด์เนม นะครับนะครับ นะครับบอกว่า นะลั่นอย่าขออย่าใช้สื่อกดดันบริษัท ให้คืนสร้อยเพราะบริษัทก็เป็นผู้เสียหายนะครับว่ากันไปยังไม่ยอมคืน นะครับ จับผัวเมียลวงฆ่าหันศพ นะครับแฉพฤติกรรมยังสวมรอยหลอกครอบครัวโอนเงิน นะครับนี่นะครับ นะก็มีคนมาทวงหนี้ นะครับทวงหนี้รุนแรงก็เลยสองผัวเมียก็ ฆ่าเขาตายนะครับแล้วก็อำพราง นะครับว่ากันไปครับ มีอะไรบ้างครับวันๆนี้ก็หลายเรื่องแล้วเกินนะ นะครับเขาบอกอะไรจับรถพ่วงขนยาบ้า18ล้านเม็ดยาเคยาไอดัดแปลงตู้คอนเทนเนอร์อำพรางเนียนผ่าน3ด่าน นะครับผ่านได้ไงครับขนจากแม่สอดปลายทางภาคกลาง นะครับผ่านมาได้ไง3ด่าน นะครับทั้งที่มียาบ้าตั้ง13ล้านเม็ด มาจากแม่สอด จะมาภาคกลาง ผ่านมาได้ยังไง3ด่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดูซิ นะด่านมันนั่งหลับหรือเปล่า หรือมีการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรไหมมันผ่านมาได้ไง ยาบ้า18ล้านเม็ด ยาเคยาไอดัดแปลงตู้คอนเทนเนอร์อำพรางเนียนผ่าน3ด่าน มันผ่านไปได้ยังไงพี่น้องประชาชน นะเยอะแยะมากมายผ่านไปได้ยังไงนะแปลกนะข่าวนี้นะ นะครับ นะฮะ มีอะไรบ้างครับ <coughs> นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ นะครับไม่นะครับไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นะวันนี้ก็รู้สึกจะไม่ค่อยจะมีอะไร นะ นะฮะ นะข่าววันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับพี่น้องอยากจะสนใจเรื่องอะไร นะครับด่วนติดต่อติ๊กชิโร่ไม่ได้แล้ววอนคนบันเทิงช่วยตามตัวอย่าให้เกิดเรื่องไม่ดีหรือคิดสั้น นะครับนะครับเราไม่รู้ว่าติ๊กชิโร่ไปไหนนะตอนนี้นะ ก็หวังว่าอย่าไปทำร้ายตัวเองก็แล้วกันนะครับ14 นาทีที่ผ่านมานะครับ มามีอะไรเกิดขึ้นครับ นะหมอหนุ่มโรงพยาบาลดังนอนเสียชีวิตปริศนาในห้องพักคอนโดหรูย่านทองหล่อหลังติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ นะครับเดี๋ยวนี้คนแบบเสียชีวิตปริศนานี่มันเยอะนะนอนเสียชีวิตในคอนโดย่านทองหล่อนะครับ นะสมัยนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าอะไรมันเกิดอะไรแน่ บางทีชีวิตคนไม่มีอะไรแน่นอน นะครับนะใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอนาคตก็ฝากด้วยนะครับทุกท่านครับ รักทุกคนครับ จับตาพรุ่งนี้ 9:10 น.สำแดงวิทยายุทธซักฟอกรัฐบาล นะครับนะพรุ่งนี้นะครับวิโรจน์สวมบท นะหลินฉาง ซี่ แย้มพรุ่งนี้จะสำแดงวิทยายุทธซักฟอกรัฐบาลกระบวนท่าที่5มังกรกงซีอิ่มหมีทั้งตระกูลนะครับนี่ครับเขาเตรียมนะฮะพรุ่งนี้นะครับก็ดูนะครับว่าลีลาจะเหลือกินเหลือแดกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรก็ติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ นะฮะ สองแม่ทัพฝ่ายค้านนำลุยศึกซักฟอกรัฐบาลนะครับ นะคนแรกก็คือณัฐพงศ์นะครับ ผู้นำฝ่ายค้านคนที่สอง ลุงป้อม นะครับนาฬิกายืมเพื่อนมาถามอะไรก็ไม่รู้แต่งานนี้กูรู้นะครับ นะวัดพลังฝ่ายค้าน172เสียง พรรคประชาชน143ลุงป้อม20ไทยสร้างไทยหญิงหน่อย6เป็นธรรม1เสรีรวมไทย1พรรคไทยก้าวหน้า1รวมแล้วเสียงฝ่ายค้าน172เสียง เราดูนะครับพรุ่งนี้เราพบกับลุงป้อมนาฬิกายืมเพื่อนมานะครับนะฮะ นะครับแล้วก็คุณแท้งพรรคส้ม นะครับก็ดูนะครับวัดพลังนะครับพรุ่งนี้ครับ2วันครับอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีติดตามนะครับ นะครับติดตามกันนะครับ ว่ากันไปนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ นะครับมีอะไรบ้างครับ <coughs> นะครับใครอยากมีอะไรสอบถามก็สอบถามมานะ โทษประหารชีวิตต้องมีจริงๆ นะครับมีอะไรบ้างครับจุกรูจุกรูครับ นะครับสวัสดีทุกคนทั้งคุณสุทินคุณชัยยาคุณชัยวัฒน์คุณประภาสทุกคนนะครับนะรักทุกคนนะ มีอะไรที่น่าสนใจนะจ๊ะ <coughs> จับเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้รายใหญ่ยึดเงินสดทองรูปพรรณพระเครื่องหลายรายการ นะครับมาเยอะแยะนะครับนายทุนเงินกู้นี่เยอะไหมครับวันนี้ก็มีคนโทรมาบอกโดนทวงหนี้หนักเป็นหนี้นอกระบบโทรทั้งวันทั้งคืนไม่จ่ายก็จะมาทำร้ายอะไรต่างๆ ไปแจ้งตำรวจก็บอกว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขาจะมาแจ้งตำรวจทำไม นะครับตำรวจก็ช่วยไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าก็ไปศาลากลาง นะครับนะไปศาลากลางถ้าไม่ได้ก็ต้องไปหานักข่าวนะครับ นะครับต้องประจานกันนะ มีอะไรบ้างครับนะขนแรงงานเถื่อนชาวจีนซุกรถ2คันเตรียมส่งเข้าเชียงใหม่ นะครับนะครับตำรวจสอบสวนกลางรวบขบวนการขนแรงงานเถื่อนชาวจีน17คนซุกรถ2คันเตรียมขนเข้าเชียงใหม่โอ้ยประเทศเรานี่มีแต่พวกจีนเทานะไทยเทาฝรั่งเทาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอะไรอะไรแม่งก็สีเทาไปหมดนะไม่มีใครเกรงกลัวกฎหมายในประเทศไทยเพราะส่วนใหญ่วันๆแม่งมีแต่ข่าวพวกสีเทา จับแล้วก็หายไป นะครับเราก็ไม่รู้อะไรแรงงานเถื่อนรายได้ดีนะหัวละ 30,000 50,000 สบายแม่งทำอะไรครับ นะวันละ10หัวก็วันละ 300,000 ละ นะ 300,000 คูณ 10 ก็3 ล้าน นะอาทิตย์หนึ่งทำสัก10 วันก็ได้3 ล้านละเงินเดือนรับราชการแค่ 5-6 หมื่นบาท นะครับนะเดือนละสัก3 ล้านสบายหาเมียน้อยสัก3 คน นะครับสบายนะครับนะครับบางคนบอกรับราชการเงินเดือน 50,000 เองแม่ก็รับแรงงานเถื่อนหัวละ 30,000 60,000 นะครับ10 หัวนี่ก็สบายแล้ว นะ30,000 คูณ 10 ก็ 300,000 รับสบายสบายนะครับ 300,000 นะครับบางคนก็เดือนเป็นล้านสบายครับ นะไม่ต้องไปเรียนสูงเรียนอะไรต่างๆนะครับมารับราชการเนี่ยแหละรายได้ดีจริงไหมครับพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ <coughs> นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ นะครับมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่น่าสนใจนะ นะครับเรื่องอะไรที่มีประโยชน์ก็เราก็มาพูดคุยกันนะครับรายการเราก็เอาเรื่องที่มีประโยชน์นะครับ โรงแรมในประเทศไทยปาดเหงื่อครับถูกแย่งตลาดนักท่องเที่ยวเลือกพัก service apartment นะครับนะฮะนะชอบประเภทสไตล์รีสอร์ทมากกว่าโดยเฉพาะกรุงเทพและภูเก็ตเพราะฉะนั้นโรงแรมก็เตรียมตัวเจ๊ง ใครทำงานโรงแรมก็เตรียมตัวว่างงานนะครับเพราะว่ารายงานจากเนี่ยข่าวเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกโรงแรมไทยปาดเหงื่อแล้ว ถูกแย่งตลาดคนไม่นอนโรงแรมแล้วไปนอน service apartment นอนอพาร์ตเมนต์แทน นะครับแล้วก็ชอบพวกสไตล์รีสอร์ทเพราะฉะนั้นก็ความเขาเรียกพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป รสนิยมก็เปลี่ยนไปดังนั้นโรงแรมก็เตรียมตัวเจ๊ง รัฐบาลไปดูแลด้วยทำไงนะฮะยังไม่รวมถึงพวกจีนเทามาซื้อคอนโดแล้วก็ นะเอาคอนโดไปทำโรงแรมแต่ไม่ขออนุญาตแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องยื่นแบบไม่ต้องจ่ายภาษีนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้ก็ฝากนะครับใครทุกคนต้องยื่นแบบเสียภาษีแล้วก็เสียภาษีให้รัฐบาลไทยบ้างนะรัฐบาลไทยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้อะไรเลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะฮะ นะครับจี้รัฐอย่าปล่อย10ยักษ์ใหญ่อสังหาจีนเบียดแข่งอสังหาไทยมาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ของจีนเข้ามาแล้วครับ10บริษัทยักษ์ใหญ่ลงทุนขยับลุกตลาดในไทยอนาคตแข่งขันจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจากจีนก็เข้ามาแล้วจีนก็รวยมากเข้ามาแล้วก็เสร็จแล้วเข้ามาทำธุรกิจอสังหานะนักลงทุนไทยก็คงสู้ไม่ได้สุดท้ายก็ไปไงม้วนเสือเพราะฉะนั้นใครทำงานอยู่ในวงการนี้ก็เตรียมไปไงว่างงานครับจุกรูครับว่างงานกันหมดนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อะไรที่สำคัญก็ว่ามานะครับ นะครับมีอะไรบ้างนะจ๊ะ นะครับมีอะไรบ้างครับ ตลาดคอนเทนต์นะครับทางโซเชียลโต 4.5 หมื่นล้านบาท ผลสำรวจคนไทยติดท็อปโลก ใช้เวลาออนไลน์เฉลี่ยอยู่กับมือถือวันละ7ชั่วโมง25นาที นะวันๆแม่งทำงาน8ชั่วโมงเล่นโซเชียล7ชั่วโมง25นาทีหรือเปล่า นะวันๆแม่งทำงานทำการวันๆจะไถแต่มือถือระวังนายจ้างเขาเห็นก็จะไล่ออกนะ ไถแม่งแต่มือถือไถอยู่นั่นแหละนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะฮะ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับนี่อะไรครับบอกผู้บริโภคร้องเรียนค่าเวชภัณฑ์โรงพยาบาลเอกชนน้ำเกลือ1ลิตร919บาทอะไร อันเนี้ยสำลีก้อนนะ7บาทต่อก้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะพลาสเตอร์ปิดแผล224บาทต่อชิ้นนะเขาบอกแพงเหลือเกินนะครับ แพงเหลือเกินนะครับรัฐบาลไปดู บ้างนะจ๊ะอะไรอะไรแม่งก็แพงหมดทุกอย่างรัฐบาลไม่เข้าไปดูแลบ้างว่าจะมีมาตรการอย่างไรทำให้สินค้าไม่แพงเพราะสินค้าแพงค่าแรงถูกก็อยู่ไม่ได้จ้า จุกรูนะครับจุกรูนะครับ นะให้ความรู้กันเต็มที่ นะครับคุณภาพการศึกษาไทยรั้งอันดับ8อาเซียน นะครับนะครับคือพูดง่าย นะ เราสู้อะไรเขาไม่ได้เลยรองจากสิงคโปร์บรูไนเวียดนามคือพูดง่ายรั้งท้าย นะครับ เกาหลีใต้ครองอันดับหนึ่งในคุณภาพการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกโอ้โหเกาหลีนะตามมาด้วยเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่107และอันดับ8ในอาเซียน นะครับมี9ประเทศเราก็8นะก็คือเกาหลีใต้อันดับ1คุณภาพการศึกษาตามมาด้วยเดนมาร์กเนเธอร์แลนด์ส่วนไทยอันดับที่107ในอาเซียนอยู่อันดับที่8นะครับแสดงให้เห็นว่านะห่วยแตกก็พูดง่าย นะเราควรจะยุบกระทรวงศึกษาทิ้ง นะครับผมคิดว่านะเหมือนกับประธานาธิบดีทำยุบกระทรวงศึกษาของอเมริกาทิ้งซะเพราะดูแล้วไม่มีประโยชน์ นะสอนไปก็ไม่มีใครฉลาดขึ้นมาเลยเพราะระบบการศึกษายังต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับสภาองค์กรผู้บริโภคเตือนระบบประกันสุขภาพ co-payment ใหม่ผู้ทำประกันต้องจ่ายสูงถึง 50% หากเคลมเกิน3ครั้งโดยเฉพาะกรณีผ่าตัดใหญ่ นะครับถ้าเคลมเกิน3ครั้งนะครับโดยเฉพาะกรณีผ่าตัดใหญ่นะครับต้องร่วมจ่ายครับ นะเราเสียเบี้ยประกันแล้วปกติพอเคลมปุ๊บไม่ต้องจ่ายแต่ นะครับระบบใหม่ครับ co-payment แปลว่าร่วมจ่าย นะถ้าเราแบบเคลมเกิน3ครั้ง นะต้องจ่ายคนละครึ่งนะสมมติ1ล้านบาทเราจ่าย500,000แล้วแม่งจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับนะระบบประกันสุขภาพ ประเทศไทยเอกชนบอกว่ากูไม่ไหวโว้ยบริษัทประกันพวกกูจะเจ๊งแล้วเพราะฉะนั้นกูเก็บเบี้ยพวกมึงมาแต่ถึงเวลาถ้ามึงเคลมบ่อยเกิน3ครั้งโดยเฉพาะการผ่าตัดใหญ่ต้องร่วมจ่าย นะครับ 50% 100,000 ก็จ่าย 50,000 200,000 ก็จ่าย100,000นะครับเพราะนั้นก็นะครับนี่คือระบบประกันเพราะนั้นต้องหาเงินไว้เผื่อเจ็บป่วยจะได้เข้าโรงพยาบาล นะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับ นะครับมีอะไรที่น่า